สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องดวงชาวราศีกรกฎเดือนมิถุนายนนะครับ จากคลิปพยากรณ์ที่ใช้ทั้งโหราศาสตร์ไทย แล้วก็มีไพ่ทาโร่ด้วย มาดูกันว่ามีอะไรที่ชาวกรกฎต้องจับตาเป็นพิเศษบ้าง ทั้งโอกาสความท้าทายหรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญในเดือนนี้
ค่ะ เดือนนี้ก็น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่าดาวใหญ่ ๆ มีการย้ายตำแหน่งที่สำคัญ อย่างราหูดาวพฤหัสพวกนี้มักจะสร้างทั้งความท้าทาย แต่ก็แฝงโอกาสไว้เหมือนกัน ต้องมาดูกันว่าจะส่งผลกับชีวิตด้านต่างๆ ยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นแรกที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเดือนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลย ดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะ ดาวพฤหัสก็ไปอยู่เรือนวินาศมันเหมือนต้องทิ้งอะไรเก่าๆไปหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คือการที่ดาวหลักๆ ไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าทุสถานภพแบบนี้เนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนต้องทึ่งตัวเองมากขึ้น คนที่เคยช่วยอาจจะห่างๆไป หรืออาจจะเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของตัวเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในให้เราแบบว่าเข้มแข็งขึ้นเป็นคนใหม่ แล้วก็จริงๆ ยังมีดาวเล็ก ๆ อีกหลายดวงเลยค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน
อ๋อ คือไม่ได้แย่ไปซะหมด มีตัวช่วยอยู่
ใช่ค่ะ มีดาวเล็กๆ มาช่วยหนุนเยอะเลยค่ะ
แล้วเรื่องงานนะครับ เห็นว่ามีข่าวดี
ค่ะ อันนี้ข่าวดีเลย ดาวศุกร์นะคะ ดาวแห่งความสุขการเงินความรักเนี่ยจะย้ายเข้าเรือนกัมมะ หรือเรื่องการงานตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเลย ก็จะทำให้เรื่องงานที่อาจจะเคยเงียบๆเหงาๆเนี่ยกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาขึ้น มีโอกาสได้งานใหม่ที่ถูกใจหรือโปรเจกต์ที่ทำและมีความสุขได้เงินด้วย
โอ้ดีเลยครับ และเห็นว่ามีดาวอังคารย้ายด้วยวันที่ 6 มิถุนายน อันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
ดาวอังคารนี่เป็นดาวแห่งพลังงานความขยันขันแข็งนะคะ พอย้ายเข้าราศีสิงห์ก็จะยิ่งส่งเสริมให้กระฉับกระเฉง มีไฟในการทำงานมากขึ้น มีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการลงทุนอะไรใหม่ ๆ ที่มีแนวโน้มว่าจะให้ผลตอบแทนดีขึ้นด้วยค่ะ เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งรวยเลยช่วงนี้
ฟังดูดีมากเลยครับเรื่องงาน
แต่ว่านะ ก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน ดาวพุธจะย้ายเข้าราศีมิถุน แม้ว่าจะดีเรื่องการเจรจาลับๆ คุยกันนอกรอบอะไรแบบเนี้ยแต่ก็อาจจะสร้างปัญหาจุกจิกเรื่องเอกสาร สัญญา หรือการสื่อสารผิดพลาดได้ง่าย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ต้องรอบคอบเป็นพิเศษเลย ไม่งั้นโอกาสดีๆ ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะสะดุดเพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆพวกนี้ได้เหมือนกัน
อืมอืมเข้าใจครับต้องละเอียดหน่อย แล้วเรื่องการเงินล่ะครับ ที่บอกว่ามีคำว่าเศรษฐีลับโผล่มาด้วย อันนี้น่าสนใจมากมันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก คือช่วงต้นเดือนเนี่ยการเงินยังดีอยู่นะคะ เพราะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎเนี่ยยังอยู่ในภพลาภะก็มีโชคมีลาภเงินฟลุกๆเข้ามาได้แต่พอวันที่
ครับ
15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าเรือนวินาศ ซึ่งปกติแล้ววินาศเนี่ยอาจจะหมายถึงรายจ่าย การสูญเสีย ความลับเรื่องปกปิดอะไรแบบนี้
อ้าวแล้วมันจะดีได้ยังไงครับ
จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าเรือนวินาศเนี่ยได้มาตรฐานราชาโชค ซึ่งเด่นเรื่องโชคลาภแบบไม่คาดฝันมากๆ แล้วยังไปร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถึงจะไปอยู่ในมุมที่ดูเหมือนลับๆซ่อนๆ วินาศ แต่ดันมีพลังโชคลาภแบบราชาโชค แถมมีดาวพฤหัสมาช่วยอีก เลยกลายเป็นที่มาของเศรษฐีลับ อาจจะหมายถึงรายได้พิเศษที่ไม่เปิดเผย หรือมีคนมาช่วยแบบเงียบๆนี้แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะเป็นโชคจากบุญเก่าที่เราเคยทำมา โชคจากการเสี่ยงโชคออนไลน์ หรือเงินสนับสนุนแบบที่ไม่ต้องการเป่าประกาศให้ใครรู้ก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความเป็นวินาศเนี่ยก็ยังเตือนเรื่องกระเป๋ารั่วได้เหมือนกัน
ต้องระวังด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะมีรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดเข้ามา หรือบางทีก็ใช้เงินตามอารมณ์ความรู้สึก แบบว่าอยากได้ก็ซื้อเลย ต้องบริหารจัดการดีๆหน่อยค่ะ
ครับผม แล้วด้านความรักล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเดือนนี้
สำหรับคนโสดนะคะ อิทธิพลจากดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการงานนั่นแหละค่ะ อาจจะทำให้ปลิงปังกับคนที่ทำงาน หรือคนที่เจอกันตอนทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน
อ๋อ มีลุ้นเจอคนถูกใจจากงาน
ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะรู้สึกห่างเหินกันไปบ้างนิดหน่อย ไม่ค่อยหวานเหมือนเดิม อาจจะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเรื่องให้คิด ให้เครียด โดยเฉพาะเรื่องงานหรือภาระส่วนตัว จนอาจจะละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายไป ต้องระวังความไม่ชัดเจน หรือความรู้สึกที่เก็บไว้ไม่พูดออกมา มันอาจจะทำให้ช่องว่างมันมากขึ้นได้ค่ะ
อืม ต้องใส่ใจเรื่องสื่อสารกันเนาะ
สำคัญมากเลยค่ะเดือนนี้
แล้วสุขภาพล่ะครับ มีอะไรน่าห่วงไหม
สุขภาพเนี่ยภายนอกอาจจะดูโอเค ดูแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยอาจจะมีการสะสมความเครียด ความเหนื่อยล้าเอาไว้เยอะ แล้วพอมีดาวอังคารที่แรงขึ้น ก็อาจจะทำให้โหมงานหนักจนพักผ่อนน้อยเกินไปได้
ต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะก็ระวังพวกอาการปวดหัว มึนๆ เบลอๆ อ่อนเพลีย หรือปวดเมื่อยตามหลังบ่าไหล่ แล้วก็อาจจะมีเรื่องระบบย่อยอาหารด้วย มีช่วงวันที่ควรจะระวังเรื่องอารมณ์ หรืออาจจะรู้สึกว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือช่วงวันที่ 11 ถึง 13 แล้วก็ 24 ถึง 26 มิถุนายนค่ะ
ครับครับ แล้วปลายเดือนที่ดาวพุธย้ายมาทับลัคนาจุดเกิดตั้งแต่ 23 มิถุนา อันนี้ดีไหมครับ
ก็จะทำให้พูดเก่งขึ้น เจรจาคล่องแคล่วขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง คืออาจจะพูดเพลินไปหน่อยจนกลายเป็นพูดมาก หรือพูดอะไรไปกระทบกระทั่งคนอื่นโดยไม่ทันตั้งใจได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ ต้องมีสติในการพูด
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในคลิปเขามีการใช้ไพ่ทาโรเสริมด้วย ได้ไพ่8ถ้วย The High Priestess แล้วก็ 10 เหรียญ มันมาช่วยยืนยันหรือเสริมภาพจากโหราศาสตร์ยังไงบ้างครับ
โหมันสอดคล้องกันแบบน่าทึ่งเลยค่ะ คือไพ่8ถ้วยเนี่ย มันย้ำเรื่องการเดินออกจากสิ่งเก่าๆ เพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ถึงแม้ทางข้างหน้าจะยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ตรงกับธีมเปลี่ยนผ่านที่เราคุยกันตอนแรกเลย
ครับ ตรงกันเลย
ส่วนไพ่ The High Priestess เนี่ย คือไพ่ของสัญชาตญาณ ลางสังหรณ์ ความลับ ปัญญาจากภายใน ซึ่งมันเชื่อมโยงกับดาวพระเกตุที่ทับลัคนาชาวกรกฎอยู่ แล้วก็เรื่องเรือนวินาศที่เด่นในเดือนนี้มากๆ มันเหมือนเป็นการบอกว่า เดือนนี้เนี่ยการฟังเสียงหัวใจตัวเอง การใช้เซนส์จะนำทางไปสู่สิ่งที่ดีได้
อ๋อ ใช้ความรู้สึกนำทาง
ใช่ค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้าย 10 เหรียญ คือไพ่แห่งความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ การสนับสนุนจากครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงโชคลาภแบบลับๆ ก็ได้ พอมาอยู่รวมกับ The High Priestess เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำคอนเซปต์เศรษฐีลับเข้าไปอีก คืออาจจะเป็นความมั่งคั่งที่ได้มาจากการเลือกทางเดินที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือได้รับมาแบบเงียบๆนั่นเองค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวกรกฎ ก็คือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริง ๆ การเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง แล้วก็การเปิดรับโอกาสทางการเงินที่อาจจะมาแบบไม่เปิดเผย หรือที่เรียกว่าเศรษฐีลับนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ การงานมีโอกาสก้าวหน้า แต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องการสื่อสาร เอกสารสัญญา การเงินมีทั้งโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่ แต่ก็มีเรื่องให้จ่ายเหมือนกัน ต้องบริหารให้ดี ส่วนความรักก็ต้องการการใส่ใจ สื่อสารกันเยอะๆ สุขภาพก็เน้นจัดการความเครียดพักผ่อนให้พอค่ะ
ครับผม งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดก็คือ หรือว่าจริง ๆ แล้ว การกล้าที่จะเดินในเส้นทางที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่น หรือการไขว่คว้าโอกาสที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแบบเงียบๆเนี่ยแหละ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งที่แท้จริงสำหรับชาวกรกฎในเดือนนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ